สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SunitJo Travel Channel นะครับ วันนี้อยู่ที่บางเบิดนะครับ โอ้วันนี้เรามา มีอะไรกินเอ่ยหน้าตาแปลกๆครับเพื่อนๆดูสิอะไรเอ่ย แหนมครับแหนม เป็นแหนมปลานะครับเอ่อมันเป็นแหนมปลาประเภท ไม่เป็นเนื้อปลาพวกปลาตะเพียนปลาอะไรพวกนี้นะครับ ดูครับ นี่ แบบนี้นะฮะ ก็ซอยหัวหอมกับกระเทียมเข้าไปนะครับ แต่ในในในแหนมนี่รู้สึกมันจะมีกระเทียมอยู่นะฮะเพราะได้กลิ่นของกระเทียมออกมานะครับ แหนมนี้อ่ามันจะเป็นแหนมที่ว่าถ้าอยู่หลายวันมันจะเปรี้ยวนะครับ แต่อันนี้มันยังไม่เปรี้ยวเพราะว่ามันน่าจะเป็นแหนมใหม่นะครับ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะฮะ ก็ทานกับข้าวสวยนะครับ นานๆกินทีครับแบบนี้ครับ แล้วก็ทานกับผักนะครับ นี่พริกนะฮะ พริกนี้เขาบอกว่าเป็นพริกหวานนะครับ เดี๋ยวผม นี่ครับเพื่อนๆ อ่าฮะกินพริกได้นะครับ อร่อยครับ กินกับพริกนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ เอาช้อนก่อน
เห็นเจ้าของก็ดูเจ้าของแหนมก็ดู เออโอ้ยยังมานี่เลย
เออ จะบอกอะไรดีหรือเปล่าบอกก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นของ ลูกค้านะครับของลูกค้าเขาลืมไว้นะ <laughs> ผมไม่กลับมาเอาแล้วครับ อยู่จังหวัด จังหวัดแพร่หรือเปล่านะครับป่านนี้คงจะถึงอ่าออกไปตั้งแต่ตอน เจ็ดโมงนะครับป่านนี้น่าจะถึงหัวหินนะครับ นี่บอกตรงนะถึงหัวหินแล้วไม่น่าจะกลับมาเอาแล้วครับ ก็เลยเสร็จ SunitJo นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะครับ เขาลืมไว้ทั้งลังเลยนะฮะมันจะมีอ่ามีผักอยู่ด้วยนะครับ คนเหนือเขามีอะไรกินอร่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเขากลับมาเอาคืนนี่ผมจะไปซื้อที่ไหนให้เขาเนี่ยไอแหนมไอแหนมแบบนี้นะ แหนมปลานี่ครับ
แกตู้
นี่หน้าตาแบบนี้เลยนะ นี่ไปชิมนะครับ เวลากินนี่กินกับผักนะไม่งั้นมันจะมันจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆไงไม่รู้ อืม อืมทำเหมือนมาร์ควินนะฮะเคยดูไหมครับคลิปมาร์ควินนะฮะผมชอบเขานะครับเขาชอบ เวลาเขากินอะไรเข้าไปแล้วก็ทำ อืมน่าอะไรครับ อร่อยทุกร้านนะครับ อ๋อมีอะไรจะบอกนิดนึง เวลาเพื่อนๆดูคลิปเนี่ย ถามว่าเออเขาเออเหมือนเหมือนกับคลิปคุณเจ้าเตียผมเห็นเยอะนะเขาบอกว่า เพื่อนๆตอบว่าทำทำไมอ่ะอร่อยทุกอย่างเลย ทำไมไม่ไม่บอกว่า ไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยอย่างเงี้ย คือส่วนใหญ่จะบอกว่าอร่อยครับ ที่คนทำคลิปต้องพูดว่าอร่อยหรือว่าโอ้ใช้ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าท่านอาจจะโดนฟ้องร้องได้นะครับถ้าเกิดท่านไปกินอาหารไปกินอาหารร้านไหนเนี่ยบอกเขาว่าไม่อร่อยเนี่ย มันจะไม่ได้นะครับ ทำให้ร้านเขาเสียชื่อเสียงเสียหายนะครับ ถึงแม้ว่าอร่อยไม่อร่อยเราก็ต้องบอกว่าอร่อยนะครับอันนี้เป็น เป็นเป็นข้อมูลที่ต้องแจ้งเพื่อนๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมเวลาไปกินร้านไหนก็ต้องบอกว่าอร่อยมีร้านไหนที่มึงไม่อร่อยมั่งเงี้ยถ้าเห็นในคลิปของมิสเตอร์ฮอตเชียหรือของเพื่อนๆหลายคนนะ ก็เป็นก็เป็นอย่างนี้ครับก็ถึงว่าถึงบอกว่าต้องบอกว่าอร่อยนะครับ ท่านอาจจะโดนฟ้องร้องได้นะครับถ้าบอกเขาไม่อร่อยนะครับเพราะว่าทำให้ร้านเขาเสียชื่อเสียง โอ้นี่อะไรครับขิง ขิงสดนะฮะ กินกันแหนมเอาข้าวมาเลยตักข้าวมา มี มีขิงสดด้วยนะครับหืมน่าจะเข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวดูสิ ขิงกับข่าคนละอย่างครับ อืมกินแล้วต้องมีช้อนกลางนะ เอามาชิ้นหนึ่งเลยดีกว่า นั่นเป็นที่มาของว่าทำไมทำไมทำไมเวลาไปชิมร้านไหนมึงอร่อยทุกร้านเลยไม่มีร้านไหนไม่อร่อยเลยเหรอครับไม่ใช่ครับมันเป็นด้วยประการนี้ครับจึงต้องต้องบอกว่าของเขาอร่อยนะครับ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องยอเพื่อนไว้ก่อนครับไม่เป็นไรครับมันมีแต่ข้อดีครับไม่มีข้อเสียครับ ก็แล้วแต่ท่านไปชิมแล้วก็ท่านบอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่สำหรับคนทำคลิปพูดไม่ได้ครับครับต้องบอกเพื่อนๆด้วย ชิมครับ
มะนาวนิดไหมหรือเปรี้ยวอยู่แล้ว
ไม่ค่อยเปรี้ยว
อ้าวมะนาวไหมผ่ามะนาวไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ มันต้องมะนาวนิดนึง
ก็มีผู้ร่วมวงด้วยครับไปเอาครับ
อืม
มีไปเอาครับเจอกันที่คลิปอ่าหลายคลิปนะครับไปเอา เจอกันที่คลิปอ่าไหน
กิน
เราไปเราไปที่บ้านบ้านอะไรนะ
ไปทุกที่
อัมพวาใช่ไหม
อัมพวา
อ่าคลิปมะพร้าวนะครับ
เดี๋ยวมา
เป็นผู้ใหญ่ใจดีครับไปเอาครับ
อืม
แต่ยังไม่เห็นตอนเขาโกรธนะครับไม่ทราบว่าเป็นไง มากินถ้วยเล็กอ่ะ
จ้า
อร่อย หรือว่ากินแบบลองกินแบบแบบแบบห่อนะ ไม่รู้อร่อยเปล่า ลองกินแบบห่อนะครับ แหนมห่อ ลองด้วย ลองพื้นด้วยขิง ใส่ปลาเข้าไป ใส่เนื้อปลาไป ใส่หอมกระเทียมเข้าไป จะได้ไม่มีน้ำน้ำซอสราดนะ ถ้าราดกับ น้ำจิ้มออกแนวหวานๆนิดนึงน่าจะเข้ากัน คล้ายๆกับน้ำจิ้มไก่นะครับน่าจะเข้ากัน แต่วันนี้เราไม่มี นะครับ เดี๋ยวเรากินต้องทำปากกว้างๆนะฮะเวลากินพวกนี้นะครับ อืมใส่ถั่วด้วยเหรออืม
ใส่สิมันจะมันมันนิดเปรี้ยว
เหรอ ก็ ต้องขอขอบคุณเจ้าของแหนมปลานะครับที่ ที่อนุเคราะห์หรือไม่อนุเคราะห์ก็ไม่ทราบครับที่เขาลืมไว้นะ แต่ก็สันนิษฐานว่าเขาไม่กลับมาเอาแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่เยอะครับมีแค่ถุงเดียวนะฮะ ก็ขอบพระคุณเขาแล้วกันนะครับเพราะว่า ทำให้เราได้ทาน แหนมปลามื้อนี้นะครับ เขาก็คงจะได้บุญนะครับ
แก้มเข้าไม้
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ แหนมปลา แหนมปลาทางเหนือนะครับอร่อยครับ